ไปดูเนื้อหาเด่นประเด็นร้อนกับช่วงแรกของเรา ใกล้ปืนเที่ยง
เฮ้ย น้ำหนักขึ้นอีกแล้ว เคยคิดอย่างนี้ไหมครับ เวลาชั่งน้ำหนัก เสร็จแล้วก็ต้องมานั่งกลุ้มใจ ดีไม่ดีถึงขั้นขาดความมั่นใจไปเลย พอทนไม่ไหวจะตัดสินใจลดที มันก็ยากซะเหลือเกิน เวลาจะกินอะไรก็ต้องคิดแล้วคิดอีก ว่ากินแล้วจะอ้วนไหม แล้วไอ้ที่อ้วนๆนั้นก็ของโปรดทั้งนั้น บางคนพอเริ่มทำไปสักพักชักหมดไฟ ก็เริ่มโทษโน่นโทษนี่ ทั้งๆที่โรคอ้วนมีต้นเหตุมาจากตัวเราซะส่วนใหญ่ครับ
อ้วนเกิดจากปัจจัยอื่นๆ กรรมพันธุ์จากการกินยาบางชนิด หรือร่างกายฮอร์โมน หรือต่อมบางตัวในร่างกายผิดปกติ อันนั้นคือมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเกิดจากพฤติกรรม กินไม่ออกกำลังกาย ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ อุบัติการเสียชีวิต การเจ็บป่วยด้วยโรคหัวใจหลอดเลือดเบาหวานความดันมะเร็งมันก็เลยตามมา แล้วทางวงการแพทย์และสาธารณสุขเองก็ขู่ขู่ประชาชนว่าถ้าขืนปล่อยให้อ้วนแบบนี้นั้นเนี่ยตายแน่ เจ็บป่วยแน่
หลายคนที่เริ่มหวั่นอยากจะลดน้ำหนักให้ลงไวๆ ก็แทบจะไม่ต้องเสียเวลากลุ้มใจ เพราะตอนนี้มองไปทางไหนก็เจอแต่สถาบัน เจอแต่คลินิกลดน้ำหนัก เสนอทางออกให้เรียบร้อยแล้ว โดยเน้นเอาคนดังที่เคยอ้วน มาโปรโมทกันอย่างเต็มที่
จริงๆแล้วปกติเนี่ยการออกกำลังกายมันก็ลดน้ำหนักได้ แล้วก็อดอาหารอีกแต่มันจะได้ดูจะยากเกินไปแล้วเคยลองทำแล้ว
ครับ
แต่ว่าแนนก็ได้เจอวิธีที่แบบว่าง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็เร็ว แล้วเข้ามาลองทำเราก็ได้ผลจริง บางคนบอก
ครับ
ขี้เกียจกำลังกายอย่างแนนทำงาน
ครับ
แบบว่ามันไม่มีเวลาจริงๆแต่เข้ามาที่นี่แบบว่าใช้เวลาสองสามชั่วโมงเงี้ยแล้วก็กลับไปแล้วก็เออมีสัดส่วนที่ลดลง
ครับ อ่า
ซึ่งแต่ละแห่งนั้นก็มีเทคนิคในการลดน้ำหนักที่แตกต่างกันไป ทีนี้ก็แล้วแต่เราครับ ว่าจะชอบใช้บริการในแนวไหน
หลักการของเราเนี่ยเราจะเรียกว่าหลักการ เอส ดับเบิลยู ที เอ นะคะ ซึ่งตรงนี้ชื่อเต็มก็คือ Sono Adipolysis Wrapping Twin Action นะคะ
ครับ
เฉพาะตัว treatment ตัวนี้นะคะ จะมีการทำ treatment ถึง สี่ ขั้นตอน
เราจะแนะนำให้คนไข้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ หรือที่เรียกว่า lifestyle modification ซึ่งมันคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งในแง่ของการรับประทานอาหาร แล้วก็การออกกำลังกายที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ขั้นตอนแรกเนี่ยเราเรียกว่า Sonopolysis นะคะ ใช้คลื่นอัลตราซาวด์ความถี่ต่ำจะเป็นการผลักตัวยาให้ซึมลงสู่ชั้นใต้ผิวหนังให้ลึกที่สุดเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการสลายไขมัน
ครับ
แนะนำไปแล้วเนี่ยยังไม่ได้ผลนะคะ หมออาจจะเริ่มให้ใช้เป็นลักษณะของวิตามิน หรือว่าในแง่ของสมุนไพร เพื่อที่จะช่วยเร่งอัตราการเผาผลาญของร่างกายนะคะ ก็จะใช้เป็นพวก แอลคานิทีน หรือว่าหัวบุกหรือส้มแขก
ส่วนในขั้นตอนที่สามก็คือจะเป็นการช่วยในเรื่องของการขับโมเลกุลของน้ำให้ออกไปอยู่ภายนอกเซลล์
ครับ
ตรงนี้ผู้หญิงจะชอบนะคะ ช่วยลดในเรื่องของอาการบวมน้ำหรือว่าเซลลูไลท์
ถ้ายังไม่ได้ผลอีก คงต้องแนะนำให้คนไข้ใช้ในส่วนของยาระงับความหิวหรือว่าความอยากอาหาร ก็คือ Xenical นะคะ หรือว่า Reductil
ขั้นตอนที่สามก็คือจะเป็นขั้นตอนที่ดักจับไขมันที่เป็นโทษ เวลาเราทานอาหารเข้าไปอย่างที่ทราบกันนะคะ อาหารจะมีทั้งไขมันที่เป็นโทษแล้วก็เป็นประโยชน์นะคะ ส่วนที่เป็นประโยชน์เนี่ยเราก็จะเอาไว้ละลายวิตามินที่ละลายได้ในไขมันนะคะก็คือ
อืมอืม
เอ ดี อีเคอย่างที่เราทราบกันนะคะ
โอเค อ่ะ
แต่ว่าในส่วนที่ไขมันที่เป็นโทษเนี่ยเราจะแปรสภาพอยู่ในรูปของของเสียค่ะ
Reductil เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยระงับความอยากหรือว่าความหิวนะคะ
ครับ
Xenical เนี่ยจะรับประทานก่อนอาหารที่จะทานอาหารมื้อหนักๆที่หมอพูดเมื่อกี้
ครับ ครับผม
อย่างเช่นคนไข้ต้องไปรับประทาน ข้าวขาหมูอ่าใช่
พิซซ่าอ่าครับผมอ่า
หรือว่าพิซซ่าที่มันมีไขมันนะคะ
อ่าครับ
Xenical เนี่ยจะเป็นตัวดักไม่ให้ไขมันพวกนั้นถูกดูดซึมเข้าไปในร่างกาย
ครับผม
นะคะก็คือขับดักจับแล้วก็ขับออกมา
ขั้นตอนที่สี่เนี่ยเราเรียกว่า activation นะคะ ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเร่งแล้วก็กระตุ้นให้ของเสียเนี่ยถูกขับออกจากร่างกายได้เร็วยิ่งขึ้นในรูปแบบของเหงื่อกับปัสสาวะนะคะแล้วก็จะช่วยทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยดีขึ้นด้วย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ
อืม
อย่างเช่นโรคภูมิแพ้หรือมีโรคประจำตัวเนี่ยทรีทเมนต์ตัวนี้จะช่วยทำให้ดีขึ้นค่ะ
ว้าว ดูแล้วก็เป็นการลดน้ำหนักสบายๆ น่าเข้าไปลองใช้เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีตังค์ล่ะ อย่างนี้เรื่องลดน้ำหนักเรื่องสุขภาพก็เท่ากับเป็นเรื่องของคนรวยเท่านั้นเหรอ
เมื่อเราจะกินยาลดน้ำหนัก ถ้าเราจะดูดไขมัน ถ้าเราจะเข้าสถาบันลดน้ำหนัก เรามีเงินมากพอไหมที่ทำอย่างนั้นอย่างต่อเนื่อง เราอยากจะบอกว่าถ้าคุณตัดสินใจทำสุ่มสี่สุ่มห้า โดยไม่ได้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือผู้รู้นั้นเนี่ย ความเสี่ยงต่อการได้รับอันตรายมันมีสูงมาก
จริงๆ การดูดไขมันเนี่ยถือเป็นลักษณะของการผ่าตัดอย่างหนึ่งจะใช้ในกรณีที่จำเป็นอย่างยิ่งหรือจำเป็นจริงๆ
ครับ
การผ่าตัดเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องใช้ยาสลบอันนี้จะมีความเสี่ยงจากยาสลบได้นะคะ
อ่าอ่าอ่า
หรือว่าความเสี่ยงจากการชอกช้ำของเนื้อเยื่อจากการดูดไขมัน
แล้วมีใครรับรองให้คุณไหมว่าคุณจะสามารถกลับมามีหุ่นดีได้เหมือนเดิมตลอดชีวิตคุณ มันอาจจะได้ผลในระยะสั้น แต่หลังจากนั้นแล้วพฤติกรรมไม่เปลี่ยน มันก็กลับมาอ้วนใหม่ พระพุทธเจ้าบอกว่าความทุกข์เกิดจากอะไร ความทุกข์เกิดจากเหตุ ถ้าดับเหตุได้ทุกข์จะดับ การลดน้ำหนักของคนที่มีความอ้วนเกิดจากพฤติกรรมนั้นเนี่ย มันต้องดูที่ต้นเหตุ ว่าต้นเหตุที่แท้จริงคืออะไร คือที่มาของทฤษฎีสามออ่าง พิชิตอ้วนพิชิตพุง สองปีที่แล้ว พาคนที่อ้วนสุดๆ ไปเข้าค่าย แล้วเอาสามออ่างนี้ใส่ลงไป เราพิสูจน์ได้หลังจากนั้นอีกหกเดือน คน หกสิบแปด คนลดน้ำหนักได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ชื่อนัจรีจานุภาพนะคะ เมื่อก่อนเคยน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ปัจจุบันน้ำหนัก ห้าสิบเก้า ค่ะ ใช้เวลาในการลดน้ำหนักเนี่ยหนึ่งปีกับ ห้า เดือน ก็ใช้หลักสามอในการควบคุม
แม่จะหาว่าพี่แกโม้ พี่แกก็มานั่งอยู่ตรงหน้าเราแล้ว เอ้า งั้นเราลองมาฟังซะหน่อยว่าหลักสามอเนี่ยมันจะแน่สักแค่ไหน
ทฤษฎีสามอคือออ่างอาหาร ออกกำลังกายและอารมณ์นั้นเนี่ย ออ่างอาหาร อย่าอดอาหาร อดอาหารไม่ได้ผลแน่นอน
การอดเนี่ยน้ำหนักลดก็จริงนะคะ แต่มันก็ประเดี๋ยวประดาว เพราะว่าพอเราทนไม่ไหวเรากลับมากินเนี่ย มันก็จะกลายเป็นกินสองเท่า ต้องทาน พอที่เราจะดึงของเก่าออกมาด้วย ไม่ไม่ใช่ทานเยอะจนประมาณแบบว่าของเก่าก็ไม่ได้ใช้ ทานน้อยๆแต่บ่อยๆเนี่ย การทานบ่อยๆเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นการเผาผลาญของเรา คือไม่ให้หยุดการกระตุ้น ไม่ให้หยุดการเผาผลาญไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
คุณพยายามไปกินอาหารประเภทผักผลไม้ที่มีรสไม่หวานกินให้มากขึ้น
คือคือตอนนั้นพี่จะไม่ทานแป้งเลยนะ เพราะว่าพี่ต้องการเอาดึงไขมันออกมาใช้ให้เยอะที่สุด เหมือนการหักดิบเลยนะคะ เพราะว่าอะไรที่เคยทำเมื่อก่อนนี้จะตัดหมดเลย ก็จะทานเป็นผัก ทานผลไม้ ทานเนื้อปลา
ออ่างออกกำลังกาย คนที่มีน้ำหนักเยอะๆนั้น อย่าจ็อกกิ้ง อย่า ออกกำลังกายโดยวิธีการเอาเข่า รับน้ำหนักหรือกระแทกทำให้เข่าพัง
ออกกำลังกายใหม่ๆ พี่ก็เริ่มว่ายน้ำว่ายแล้วไปกลับไปกลับแบบเนี้ยประมาณ ห้าสิบหกสิบ เที่ยวสระ ยี่สิบห้า เมตร ก็ก็จะว่ายติดกันเลย ไม่ไม่ไม่พักเลย
ออ่างอารมณ์ ก่อนที่คุณจะลดหนักคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณลดไปเพื่ออะไร สร้างแรงจูงใจตัวเองให้เจอ คุณสร้างความมุ่งมั่นให้กับตัวเอง คุณสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเอง คุณตั้งเป้าหมายเลยว่า หก เดือนต่อไปนี้คุณจะลดให้ได้ หก กิโล สมมุติเดือนละกิโล เราตั้งเป้าหมายไว้อย่าตั้งเยอะ พอเราคว้าได้เป้าหมายแล้วกำลังใจมันมาทันที
พยายามเดินรอบๆจุดเป้าหมาย อย่าอย่าอย่าเดินห่าง หรือว่าอย่า อย่ามองไม่เห็นจุดเป้าหมาย หรือว่าลืมจุดเป้าหมาย เพราะว่ามันมีทั้งกิเลส มีมีทุกอย่างใน สิ่งแวดล้อมที่ทำให้เราเนี่ย ล้มเหลวได้
ก็คงต้องลองดูนะครับสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักว่าจะเลือกใช้วิธีไหน หากคุณเป็นคนมีฐานะและขี้เกียจจะลดด้วยตัวเอง จะไปเข้าสถาบันเข้าคลินิกต่างๆก็คงจะไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่ถ้าอยากประหยัดตังค์ก็คงต้องใช้หลักสามอแล้วล่ะครับ
เวลาพี่เปิดหนังสือพิมพ์เนี่ย แล้วก็พี่ดูว่า คนนี้ลดน้ำหนักได้ ยี่สิบ กิโล คนนี้ลดน้ำหนักได้ แปด กิโลอย่างเงี้ย โดย โดยใช้สถาบันตรงเนี้ยเป็นหลักเนี่ย พี่ก็จะมีความรู้สึกว่า ฉันไม่เห็นต้องใช้อะไรเลยอ่ะ แต่ว่าฉันก็ลดได้ แปดสิบห้า กิโล ถ้าเราไม่ช่วยตัวเราเองใครก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ การที่เราพึ่งยา การที่เราไปหาหมอหรือว่าดูดไขมันเนี่ยมันเป็นทางอ้อม แต่แล้วเรากลับมาเราก็มากินอีก มันก็กลับมาอีก ปรับตัวปรับใจเราใหม่เนี่ย มันก็ทำให้การลดน้ำหนักเนี่ยมันถาวรกว่า อัน อันตรายน้อยกว่า ยาวนานมากกว่า แล้วก็สุขภาพดีกว่า
ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ว่าธรรมชาติของเจ้าน้ำหนักเนี่ยขาลงละช้าช้าขาขึ้นละทำไมเร็วเร็วยังไงก็พยายามดูแลไม่ให้มันขึ้นมาด้วยการมีสติทุกครั้งที่กินอาหาร ก็น่าจะทำให้คุณสบายไปได้เยอะแล้วล่ะครับ